สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ภูมิใจเสนอ Top ไฟว์ จาก สองร้อย คอลัมน์ทางนิตยสารและหนังสือพิมพ์ สี่สิบห้า พ็อกเก็ตบุ๊กแนะนำเมนูเด็ด และ แปดสิบแปด เว็บไซต์และบล็อกชวนชิม คือที่มาของการจัดอันดับของเรา เพื่อที่จะค้นหาสุดยอด ห้า อันดับของอาหารจานเด็ดทั่วกรุง ไทยประกันชีวิต อีซูซุ Green Day ร้านอาหารวาย Happening Top ไฟว์ สุดยอด ห้า อันดับของทุกสรรพสิ่ง สำหรับวันนี้ Top ไฟว์ จะขอนำเสนอเมนูจานเด็ดสุดพิเศษ ที่แค่ได้กลิ่นก็พร้อมจะทำให้ต่อมน้ำลายของคุณ สั่นสะท้าน ในตอนผัดไทยกุ้งสด จากกว่า สี่ร้อยสี่สิบ ร้านผัดไทยกุ้งสดทั่วกรุง ผ่านการคัดสรรจากคอนักชิมมาแล้วกว่า แปดสิบแปด สำนัก การันตีเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือสุดยอดร้านผัดไทยกุ้งสด ที่แค่ได้กลิ่น ก็พร้อมจะทำให้ต่อมน้ำลายของคุณ สั่นสะท้าน และ ห้า ร้านผัดไทยกุ้งสดที่ถูกจัดให้อยู่ใน top ไฟว์ จะเป็นที่ไหนกันบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ทิพย์สมัย หรือร้านผัดไทยประตูผี ผัดไทยระดับตำนาน แห่งย่านถนนมหาชัย โด่งดังไปทั่วไทยกว่า สี่สิบห้า ปี ด้วยเอกลักษณ์ที่เอามันกุ้งมาผสมเครื่องเทศชนิดพิเศษ ปรุงในผัดไทย คลุกเคล้าเส้นจันท์และไข่ไก่ รสชาติที่ได้ออกมาจึงเหมาะสมกับคำว่า สุดยอดผัดไทยขั้นเทพ
เราจะรักษาเรื่องของเอกลักษณ์ของอาหารไทยนะครับให้อยู่คู่กับคนไทยและชาวต่างชาติทั่วโลกครับ
และในช่วงต่อไป ห้า ส่วนประกอบหลักของเมนูจานนี้ ร้านไหนจะถูกใจแก๊งนักชิมของเราบ้าง ต้องติดตามชมกันให้ดีนะครับ กลับมาในช่วงที่สองของ Top ไฟว์ สุดยอด ห้า อันดับของทุกสรรพสิ่ง กับสุดยอดเมนูผัดไทยกุ้งสดขั้นเทพ และแก๊งนักชิมของเราในวันนี้จะเป็นใครกันบ้าง ไปทำความรู้จักกับพวกเขากันเลยครับ พลตำรวจเอกสุวัฒน์ธำรงศรีสกุล หรือที่รู้จักกันในนามสารวัตรหนุ่ย สุดยอดนักชิมผู้คร่ำวอดในเรื่องอาหารมายาวนานกว่า สามสิบ ปี เจ้าของผลงานหนังสือขายดี ร้อยร้านอาหารอร่อยเยาวราช ชายเล็กบดินทร์ คอลัมนิสต์หนุ่ม นักชิมมืออาชีพ เจ้าของผลงานแนะนำร้านอาหาร ที่เรียกว่าเป็น The Best Seller อร่อยลืมอิ่ม ซิริออนม้ามณี food stylist และกรรมการผู้จัดการบริษัทเทรเบียงจำกัด ธุรกิจ Personal Event ชั้นแนวหน้าของเมืองไทย และยังมีนักชิมจากทางบ้านที่สมัครมาทาง Facebook ของเราอีกสองท่าน นั่นก็คือจิรวัตรสุวรรณพัฒนา ต้า หนุ่มน้อยหน้าใส ผู้ที่รักการกินผัดไทยกุ้งสดมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ วิมลลักษณ์จงรัตนเมธีกุล วิ สาวน้อยหน้าหวาน ผู้โปรดปรานเมนูผัดไทยกุ้งสดเป็นที่สุด ถึงเวลาที่ห้าร้านขั้นเทพของเราจะต้องมาวาดลวดลายกันแล้ว ไปดูกันสิครับว่าแต่ละร้านเขาจะมีวิธีทำกันอย่างไรบ้าง เริ่มจากร้านคิคุย่า เส้นเล็กที่เลือกมาอย่างพิถีพิถันนำไปผัดคลุกเคล้ากับไข่ไก่และเนื้อกุ้ง รวมกับเครื่องปรุงสูตรพิเศษ เสิร์ฟในกระทงใบตองด้วยความรู้สึกของผัดไทยแบบโบราณ ที่คงเอกลักษณ์ความหอมเฉพาะตัวไม่เหมือนใคร ร้านผัดไทยอารี จุดเด่นอยู่ที่การนำวัตถุดิบที่มีคุณภาพทุกอย่าง มาผัดคลุกเคล้ากันในจาน ทั้งเส้นจันทร์เหนียวนุ่ม ต่อด้วยกุ้งทะเลเนื้อสด เรียกได้ว่าทั้งกรอบ ทั้งหวาน และเครื่องเคียงที่อัดแน่นอยู่เต็มทุกจาน ทุกๆคำที่ได้ตักเข้าปากไปนั้น จึงการันตีความอร่อย ที่ไม่แพ้ใครเลยทีเดียว ร้านผัดไทยแม่ประยูน เส้นจันทร์ที่ผัดผสมกับไข่จนเหนียวนุ่ม ใส่เครื่องเข้าไปแบบจัดเต็ม และที่เด็ดของร้านนี้อยู่ที่กุ้งแม่น้ำ big size นำมาทอดจนกรอบ แค่นี้กระเพาะน้อยๆของผม ก็เรียกร้องให้ผัดไทยกุ้งสดจานนี้ รีบตกลงไปอยู่ในท้องผมเร็วๆแล้วล่ะครับ ร้านทิพย์สมัย ต้นตำรับการนำเส้นจันทร์มาผัดกับมันกุ้ง ผสมกับซอสปรุง และเครื่องเทศสูตรพิเศษ เครื่องเคียงจัดมาอย่างครบครัน ตบท้ายด้วยกุ้งทะเลสดๆ ตัวเท่าฝ่ามือ รวมอยู่ในเมนูเด็ดจานนี้อีกด้วย จึงไม่น่าแปลกใจที่ทิพย์สมัยยังคงครองอันดับหนึ่งในใจนักชิมทั่วประเทศ ร้านผัดไทยใบตอง สูตรเด็ดที่คุณสมพรเจ้าของร้านคิดเอง เส้นที่นุ่มจนแทบไม่ต้องออกแรงเคี้ยว เครื่องเคียงที่ให้มาแบบจัดเต็ม ทั้งกุ้งแห้งตัวใหญ่ ไชโป ถั่วลิสง กุ้ยช่าย และเต้าหู้ ตบท้ายด้วยกุ้งแม่น้ำทอดกรอบตัวเป้ง ผัดไทยร้านนี้จึงเจ๋งไม่น้อยหน้าใครในปัตตภีนี้ และห้าส่วนประกอบหลักสำหรับเมนูเด็ดจานนี้ที่เราจะทำการวัดความอร่อยแบบขั้นเทพ นั่นก็คือ ผัก เครื่องเคียง ไข่ เส้น และกุ้ง โดยที่เราจะเริ่มจากผักของร้านคิคุย่ากันก่อนเลย
ให้เก้าครับ ก็มีถั่วงอกนะครับ มีกุ้ยช่ายสองอย่าง สดกรอบนะครับ
ตามด้วยร้านผัดไทยอารีครับ
ผักวีให้ที่เก้าค่ะ เพราะว่าผักเนี่ยก็ถือว่าสดกำลังดีแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ
ร้านผัดไทยแม่ประยูน
ร้านนี้นะคะออนให้ เก้า คะแนนค่ะ เพราะว่าผักนี้เป็นผักสดนะคะ ตัวถั่วงอกเนี่ยกัดเข้าไปก็กร่วมกร่วมอยู่ในปากเลยนะคะ แล้วก็ลำต้นเนี่ยอวบอ้วนขาวดีค่ะ
ร้านทิพย์สมัย
ให้ สิบ คะแนนเลยครับ เพราะว่า ผักมีความหลากหลายและที่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มมาก็คือใบบัวบกครับ บางร้านเขาจะไม่นิยมนำมาใช้กัน
และร้านสุดท้าย ผัดไทยใบตอง
เก้าจุดห้า คะแนนนะครับ ผักมีค่อนข้างเยอะนะครับ และแต่ละชนิดนี่สดกรอบชิ้นใหญ่นะครับ
และผักของร้านทิพย์สมัยก็เอาชนะใจแก๊งนักชิมของเราไปก่อนในหัวข้อแรก มากันที่ส่วนต่อไป นั่นก็คือเครื่องเคียงครับ โดยที่เราจะเริ่มจากเครื่องเคียงของร้านคิคุย่ากันก่อนเลยครับ
เครื่องเคียงนะคะเอาไป เก้า คะแนนค่ะ ก็ทำให้ชูรสของตัว ผัดไทยอันนี้นะคะ ให้อร่อยยิ่งขึ้นไปค่ะ
ต่อด้วยร้านผัดไทยอารี
เครื่องเคียงก็ให้ เก้าจุดห้า นะครับ มีไชโป๊หวาน นะครับ มีกุ้งแห้ง มีเต้าหู้ ผัดรวมๆกันไป คลุกเคล้ากับเส้นอร่อยมากครับ
ร้านผัดไทยแม่ประยูน
ผมให้ เก้า คะแนนครับ เพราะว่า อย่างกุ้งแห้งหรือว่าเต้าหู้นะครับ พอพอผัดรวมกันแล้วก็ทำให้รสชาติดีขึ้นครับ
ร้านทิพย์สมัย
เครื่องเคียงนะครับ ชายให้คะแนนไปเลยนะครับ เก้า คะแนนครับผม
ร้านผัดไทยใบตอง
เครื่องเคียงเครื่องเคียงวิให้สิบค่ะ เพราะว่าวิเห็นแค่เห็นกุ้งแห้งก็แบบว่าใหญ่ที่สุดแล้วว่าเท่าที่เคยทานมานะคะ
และก็เป็นเครื่องเคียงของร้านผัดไทยใบตองที่ใช้เครื่องเคียงหลากหลายจนทำให้แก๊งนักชิมของเราถูกอกถูกใจกันอย่างมากเลยทีเดียวมาถึงส่วนประกอบต่อไปนั่นก็คือไข่นั่นเองแหละครับโดยที่เราจะเริ่มจากไข่ของร้านคิคุย่ากันก่อนเลยครับ
เก้า คะแนนครับผม เขาใช้ไข่เป็ดนะครับ นำมาผัดร่วมกับเส้นผัดไทย คลุกเคล้ากันผสมผสานลงตัว
ร้านผัดไทยอารี
สำหรับไข่นะครับให้ เก้าจุดห้า คะแนนครับ เพราะว่าไข่เมื่อผัดรวมกับเส้นแล้ว แล้วเวลาเราเวลาเรากินเข้าไป มันจะทำให้รสชาติของเส้นกลมกล่อมมากขึ้นครับ
ร้านผัดไทยแม่ประยูน
ไข่ผมให้ เก้าจุดห้า ครับ เพราะว่าเป็นลักษณะของการผัดไทยผัดไข่โบราณนะครับ ต้องเอาไข่เนี่ยเข้าไปนัวกับเส้นนะครับ ไม่เป็นแผ่นๆเหมือนเด็กสมัยปัจจุบันที่ชอบแบบนั้น
ร้านทิพย์สมัย
ไข่นะคะ ไข่เอาไป เก้าจุดห้า ค่ะ เพราะว่าพอไปผสมผสานกับเส้นนะคะ ที่คลุกเคล้ามาอย่างดีนะคะ รสชาติเนี่ยเข้มข้นโดนใจมากค่ะ
ร้านผัดไทยใบตอง
ไข่วิให้สิบ <laughs> เพราะว่ามาไม่แห้งจนเกินไปนะคะแล้วไข่เนี่ยมันจะเกาะกับเส้นเพราะฉะนั้นก็ทำให้ได้รสชาติของไข่เต็มที่ด้วย
ด้วยไข่ไก่ใบใหญ่จึงทำให้ไข่ของร้านผัดไทยใบตองได้คะแนนจากแก๊งนักชิมของเราไปในหัวข้อนี้เรายังเหลือส่วนประกอบสำคัญที่จะชี้วัดความอร่อยแบบขั้นเทพของผัดไทยกุ้งสดจานนี้อีกสองส่วนร้านไหนจะสามารถครองใจแก๊งนักชิมของเราไปได้บ้างต้องติดตามในช่วงหน้านะครับ ยังอยู่กับรายการ top5 สุดยอด ห้า อันดับของทุกสรรพสิ่งผ่านไปแล้วกับการให้คะแนน สาม ส่วนประกอบแรกของเมนูเด็ดจานนี้เราไปดูกันต่อดีกว่าครับว่าอีกสองส่วนที่เหลือร้านไหนจะทำคะแนนโดนใจแก๊งนักชิมของเราไปบ้างมากันที่อีกหนึ่งส่วนประกอบที่สำคัญมากๆสำหรับเมนูเด็ดจานนี้นั่นก็คือเส้นเรามาเริ่มกันที่เส้นของร้านคิคุย่ากันก่อนเลยครับ
เส้นให้เก้าคะแนนครับมันจะค่อนข้างแห้งนิดนึงครับแล้วก็ คือก็ก็ก็กินง่ายครับแบบ
ต่อด้วยร้านผัดไทยอารี
ให้ไปเลยครับเก้าคะแนนครับผม
ร้านผัดไทยแม่ประยูน
วีให้คะแนนที่เก้าคะแนนค่ะเพราะว่าเส้นเนี่ยกำลังดีปลื้นปื๊ดรื่นปื๊ดเลย
ร้านทิพย์สมัย
เอาไปสิบคะแนนค่ะเพราะว่าสามารถ สัมผัสถึงความอร่อยนะคะตั้งแต่ปลายลิ้นนะคะผ่านไปถึงหลอดอาหารลงไปถึงกระเพาะมันรสจริงๆค่ะ
ผัดไทยใบตอง
เส้นให้ เก้าจุดห้า ครับ เขาใช้เส้นจันท์ฮะเส้นใหญ่ผัดได้นุ่มหอมกลิ่น มีซอส พริกใส่รวมไปด้วยนะครับ
และก็เป็นต้นตำรับตัวจริงในเรื่องเส้นของร้านทิพย์สมัยที่นำเอาเส้นจันท์มาผัดกับซอสมันกุ้งจนอร่อยนุ่มซึมลึกเข้าไปในหัวใจของแก๊งนักชิมของเรากันเลยทีเดียวมาถึงส่วนประกอบสุดท้ายที่เชื่อว่าต้องถูกอกถูกใจใครหลายๆคนนั่นก็คือกุ้งนั่นเองเรามาเริ่มกันที่กุ้งของร้านคิคุย่ากันก่อนเลย
กุ้งวีให้ แปดจุดห้า ค่ะเป็นชิ้นเล็กๆหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะก็คือเวลาทานเข้าไปเนี่ยก็จะได้รสชาติของกุ้งผสมกับไข่แล้วก็เส้นเนี่ยได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวค่ะ
ร้านผัดไทยอารี
สำหรับกุ้งนะครับให้ เก้าจุดห้า คะแนนนะครับเพราะว่ากุ้งใช้กุ้งแชบ๊วยแล้วก็ มีความสดแล้วก็เนื้อแน่นแล้วก็กรุบกรอบครับ
ร้านผัดไทยแม่ประยูน
เก้าจุดห้า คะแนนนะครับซึ่งเป็นกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่สองตัวอร่อยครับกรอบแล้วก็ หอมหวาน
ร้านทิพย์สมัย
กุ้งให้สิบเลยครับกุ้งที่นี่สดมาก แล้วเขา ผัดทอดได้กำลังดีเนื้อไม่แข็งเกินไปนะครับ
ร้านผัดไทยใบตอง
กุ้งนะคะเอาไปสิบคะแนนเต็มเลยค่ะเพราะว่ามันใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็มันสดมากอะค่ะ
และแล้วกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ยักษ์ร้านผัดไทยใบตองก็โดนใจแก๊งนักชิมของเราไปเต็มๆเราไปดูกันดีกว่าครับว่านักชิมของเราจะชื่นชอบร้านไหนเป็นพิเศษ
ก็ร้านที่ชอบมากที่สุดนะครับก็คือร้านผัดไทยใบตองครับ
ร้านที่ถูกใจวิงมากที่สุดเลยคือผัดไทยทิพย์สมัยค่ะ
ร้านที่ประทับใจมากที่สุดก็คือร้านทิพย์สมัยค่ะเพราะว่ารสชาตินะคะเข้มข้นโดนใจนะคะอร่อยแบบนี้ใช่เลยค่ะ
ร้านที่ประทับใจมากที่สุดนะครับนั่นก็คือร้านผัดไทยอารีครับผม
ผมชอบผัดไทยร้านทิพย์สมัยครับ
ถึงเวลาต้องแบ่งปันเส้นทางขุมทรัพย์ความอร่อยกันแล้วในช่วงชี้เป้าเมนูเด็ดกับอีซูซุ ร้านผัดไทยทิพย์สมัยจากถนนราชดำเนินให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนมหาชัยตรงแยกผ่านฟ้าจะเห็นร้านผัดไทยทิพย์สมัยอยู่ทางซ้ายมือตรงข้ามกับซอยสำราญราษฎร์ร่วมสมัครมาเป็นแก๊งนักชิมและติดตามความเคลื่อนไหวของ top5 สุดยอด ห้า อันดับของทุกสรรพสิ่งได้ที่แฟนเพจ Facebook สำหรับวันนี้สวัสดีครับ